สวัสดีครับ ดูดีมีสาระกลับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องอีกคลิปหนึ่งครับคลิปนี้เป็นคลิปวันหยุดครับวันครอบครัว อ่าฝากด้วยนะครับสำหรับช่องก่อนสิเบิ่งคลิปอ่าคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยครับ กดติดตามช่องดูดีมีสาระ ฝากไลค์มักคลิปที่ผ่านมาหรือว่าคลิปต่อไปครับผมฝาก ฝากนี้ด้วยครับเด้อ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ว่าสิพาก็กันเฮ็ด ขนมจีนน้ำยาครับ ไปครับอย่าสาเลยเฮาไปเฮ็ดขนมจีนน้ำยากันดีกว่า เดี๋ยวสิหิวข้าวกันครับ ไปกันครับ อันนี้ยังครับที่รัก
ต้มเครื่องมัน กระชาย ข่า ตะไคร้ พริก กระเทียม หอมแดง
เนื้อปลาครับ อันนี้เป็นเนื้อปลา เนื้อปลาโอ ส่วนที่เราจะมาเฮ็ดน้ำยา มาครับ มาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นกินกัน เริ่มเฮ็ดเลยนะครับ นี่เฮ็ดหยังที่รักอันนี้
เนื้อปลากับเครื่องที่เราเตรียมแล้วเราโขลกรวมกัน
เนื้อปลา กับเครื่องที่โขลกร่วมกันครับตำใส่น้ำกันนะครับเขาเอิ้น นี่ครับนี่ หอมเลยครับอยู่ใต้ร่มนี่หอมขนาดเลย นี่ครับเดือดแล้วครับนี่เป็นน้ำยาน้ำยาน้ำยาใส่ใส่เนื้อปลาดิครับเป็นน้ำยาปลา หอมเกลือมันครับบ่มีกะทินะครับน้ำยาปลานี่ครับ เออเริ่มปรุงรสแล้วครับบัดนี้ หอมครับต้นท้ายไปกับหอมเหี่ยวเข่าครับทองว่ายจอกๆเลย นี่ เริ่มเดือดแล้วปรุงครับ
ผงนัว
ผงนัวขาดบ่ได้ครับ สองรสครับ ผงชูรส การรสดีขาดบ่ได้ ช่วงนี้เป็นช่วงปรุงรสนะครับ ครับนี่เดือดเลยนะครับปรุงเรื่อยๆครับปรุงรสชาติเรื่อย อันนี้ยังที่หลัก
ปลาเอ้ยน้ำปลาร้า
น้ำปลาแดกครับน้ำปลาร้า ขาดไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นน้ำยาป่าครับ หอมปลาแดกครับ เป็นน้ำยาป่า แบบน้ำใส่เนื้อปลาครับผม
โรยใบมะกรูด
โรยใบมะกรูด โรยให้อย่างที่หลักใบมะกรูดนี่
ให้มันหอม
ให้มันหอมครับ
อ่ะปิดไว้สักพัก
ปิดไว้ก่อนครับให้มันเดือดจักหน่อย นี่ครับเดือดแล้วครับ ใส่ลูกชิ้นครับลูกชิ้นลูกชิ้นอย่างที่หลัก
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาครับ นี่ บางคนก็มากินขนาดนี้ครับลูกชิ้น เวลาไปงานด้วยกันก็เท่าแต่ลูกชิ้นครับ นี่จะได้ขากันเนี่ยลูกชิ้นนี่แหละครับ ญาติลูกชิ้นกัน
ปิดฝาให้เดือด
ปิดฝากันครับอืมปิดฝาให้เดือดน้ำครับล่อกันครับล่อกัน
เดือดแล้ว
อืมน้ำเดือดแล้วครับ ใส่อย่างที่หลัก
ลูกโดด
ลูกโดดครับโอ้เห็ดกับของยังกับขาดบ่ได้นะลูกโดดนี่เนาะ
อ่าเดือดแล้ว
ต่อไปก็เป็นเป็นผักครับ
หอม ต้นหอมเด้อ
ต้นหอมครับต้นหอมหั่น
หอมหั่น ผักชี
ผักซี่ครับผักซี่ลาวครับซี่ลาวบ้านเฮานี่แหละครับ
มันหอม
เพิ่มความหอมกับข้าวครับ
น้ำยาป่าบางคนมันก็ใส่บางคนก็บ่ใส่ดอกผักชีแต่ว่าใส่มันหอม
แม่นครับแล้วแต่ผู้มักครับ
อืม
ผักชีลาว
โอ้
ป๊าดครับลูกชิ้น
อืม
ได้หลายจังซี่เดี๋ยวดีครับสิบ่ได้ขากันอย่างลูกชิ้น เสร็จแล้วครับนี่ ขนมจีนน้ำยาป่าครับ นี่น้ำยาป่า อืมเบิ่งครับโอ้ลูกชิ้นอาญะเลยครับ ข้าวคนมากก็มีแต่ ลูกชิ้นเลย เนื้อปลาก็เต็มนะครับโอ้ โอ้หอมต้นหอมครับนี่ต้นหอมมากินอยู่ด้วยครับต้นหอมเนี่ยมาได้ใส่หลายๆกว่านี้อย่ามันหล่นหม้อก่อน นี่ครับนี่ โอ้ อยากหวดเลยเด้ อยากหวดเลยเด้ อืม เฮ็ดอยู่บนห้องนี่น้ำลาย ไหลไปหมดตึกแล้วครับเนี่ยครับนี่ครับอืม มาเบิ่งผักเขามีหยังแหน่ นั่นครับ มีสะระแหน่ บักถั่วพู ถั่วฝักยาวบักแตง ผักชี ผัก อีตูผักผักตู นี่ ใบบัวบกนี่แหละครับผักกินกับ ข้าวปุ้นก็มีผักประเภทนี้แหละครับแซ่บ โอ้ยน้ำลายแตกแล้วครับอืม นี่ครับ กา โอ้ยหิวข้าวแล้วครับหิวข้าวปุ้นแล้ว มาเอามากินกันครับบัดนี้ หิวข้าวแล้วหิวข้าวปุ้นแล้วอยากซดแล้วครับ เตรียมถ้วย เตรียมบ่วงมารอแล้วครับ มาครับ แม่บ้านกับลูกหิวแล้วไปกินกันครับโอ้ มาครับ มากินกันหอมย่ามกิน ข้าวปุ้นแล้วครับข้าวปุ้นมานี่ ส่วนที่ได้กินก็สวยเติบครับมาครับ เอาเลยแม่ ตักให้ลูกๆเลยกับพ่อเลย อืม ผู้เพิ่นเฮ็ดครับให้เพิ่นตักให้สิได้ฮู้ว่าเพิ่นฮู้ว่าลูกชิ้นเสี่ยงไว้ตรงไหนครับ ลูกสาวก็ ตาจ้องลูกชิ้นครับ สิได้จักลูก สมัยตะกี้ลูกชิ้นหายาก เวลาพ่อแม่ตักข้าวปุ้นให้กินนี่ก็จ้องอยู่อีพ่อให้ตักข้าวปุ้นให้ มีลูกชิ้นให้บ่อีแม่ตักข้าวปุ้นมีลูกชิ้นให้บ่ครับฮวดเวลาเพิ่นฮวดให้ นี่ มาแล้วโอ้
สงสัยสิได้ไปเติมน้ำอีกเด้อนี่
ข้าวปุ้นนี่เป็นข้าวปุ้นเส้นน้อยที่ครับ
น้ำ น้ำหมดแล้ว
มาแล้วครับ คนหลายครับคน โอ้ โอ้ กินได้ลูกเฮา
กินขาเด้อ อนุญาตไปเติมน้ำก่อน
มาพักไม่ไก่มากิน โอ้บ่สะดวกครับขอยกด้วยครับ นี่ อืม กินข้าวปุ้นนี่ไม่ต้องมีเอ็มร้อยครับ
อายาน้ำยา
ยามาแล้วครับ ใส่ป่าหลายน้ำมันเลยบกเร็วครับ
ปลาล้วน
อืม จักน้อยแน่ สิแห้งแล้วมันสิอืด อ่า
ๆเอาอีกไหมลูก
โอ้ เอายกถ้วยเลยนะครับนี่คือครับ
ได้แตกมันเลย
ข้าวปุ้นนี้ก็เป็นของโปรดของผมมาแต่สมัยนี้หน่อยนะครับลูกสาวก็มักกินเพื่อน แม่บ้านก็มักครับนี่แหละครับมื้อนี้ได้ที่เลยครับ จัดชุดใหญ่เลยครับมื้อนี้ครับ ตัวสิได้ไงดนอยู่ครับข้าวปุ้นนี่เพราะมันต้องโขกเครื่องโขกหยัง นั่ง นั่งตำป๊อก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 ก็สิได้ครับ ห้องข้างล่างมันก็สิจมอยู่บ่ครับ ก็เห็นหยัง เพิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมไปเฮ็ดแนวกินนะครับเฮ็ดกับปุ้นกินกันเด้อครับเด้อเด้อของแซ่บๆ ก็ จังไดก็ คลิปนี้ก็ ฝากนี้นะครับ ฝาก กดไลค์ให้แหน่อันเห็นเห็นว่าการเฮ็ดข้าวปุ้นมื้อนี้ เฮ็ดให้กินเฮ็ดให้เบิ่ง ฝากแชร์ให้หมู่ฝากบอกต่อหมู่ด้วยว่ามีช่องดูดีๆมีสาระ เฮ็ดแนวกินพาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กิน เบิ่งเรื่อยๆจังซี้ครับบอกหมู่ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเข้าไปในหน้า YouTube มีหม่องคำว่าติดตามฝากกดเลยนะครับติดตามมันก็จะเป็นติดตามช่องดูดีๆมีสาระครับผม นะครับฝากติดตามมาคือฝาก Subscribe นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ลูกสาวก็กำลังเมามันอยู่ครับกำลังแซ่บกับในบ้านก็กำลังเขา เต็มที่แล้วครับ ถึงเวลากินข้าวก็ใส่กันเต็มที่แล้วครับ ถ้างั้นมื้อนี้ก็ ก็สิขอปิดปิดคลิปเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับว่าสิพามาเฮ็ดหยังกิน สำหรับมื้อนี้ก็ ขอปิดคลิปเท่านี้ครับ ครับ เนาะ แค่นี้ครับสวัสดีครับ